ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ลึกรัฐบาลอิสระสมรังสี อดีตสายลับเปิดวันประกาศ เจ้าตัวส่งสัญญาณประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว โค่นตระกูลฮุนพ้นเขมร จากที่มีรายงานถึงการเปลี่ยนแปลงอำนาจครั้งใหญ่ในกัมพูชา โดยจีนหนุนฝ่ายเจ้า เพื่อโค่นล้มตระกูลฮุนเซน ในขณะที่อีกกระแส อ้างถึงชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐจะผลักดันสมรังสีตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ท่ามกลางศึกกับไทยที่กัมพูชายังหาข้อยุติไม่ได้ โดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด นายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยระบุว่า คลิปเดียวเสียวสองคน ฮุนเซนน่าจะเสียใจ ที่ไม่น่าปล่อยคลิป คาดไม่ถึงว่าแค่ขู่ทำเอาอุ๊งอิ๊งหลุดตำแหน่ง แต่มันสะเทือนขาเก้าอี้ฮุนเซนเองด้วย สงครามชายแดนคิดว่าไทยจะไม่สู้ ที่ไหนได้ พังยับเยิน ทหารตายเป็นเบื่อ เศรษฐกิจล่ม สแกมเมอร์รายได้หลักพัง ถูกตราหน้าประเทศอาชญากรรมข้ามชาติ ทุกประเทศรุมประณาม หยามหมิ่น เก้าอี้ผู้นำจะรักษาไว้ได้หรือไม่ ยี่สิบสาม ตุลา สมรังสีจะประกาศรัฐบาลอิสระ เปิดตัวสู้ และน่าเชื่อว่ามีตะวันตกหนุนหลัง และฝ่าพายุรุนแรงครั้งนี้ไหวไหม ทั้งนี้ ทีมข่าว The Critics ได้ตรวจสอบถึงความเคลื่อนไหวของนายสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศในขณะนี้ ก็พบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการพุ่งเป้าโจมตีตระกูลฮุนเซน และการประกาศรัฐบาลอิสระ ซึ่งก็พบเหตุการณ์ที่เปิดเผยออกมาดังนี้ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นายสมรังสีได้แชร์ข่าวที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ปราบปรามสแกมเมอร์ ที่ชื่อนายเฉิน พร้อมกับข้อความอธิบายว่า ฮุนเซน นี่แหละ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแก๊งสแกมเมอร์ตัวจริง และทำลายประเทศกัมพูชา สื่อข่าวดังหลายสำนักรายงานเกี่ยวกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ในกัมพูชา แพร่กระจายข่าวไปทั่วโลก ชื่อเสียงของกัมพูชาบนเวทีนานาชาติ ถูกทำลายโดยฮุนเซนและครอบครัว วันนี้ เอฟ บี ไอ จะขยายผลการเจาะลึกการโจรกรรมทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของนายเฉินที่มีฮุนเซนอยู่เบื้องหลัง เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้แรงงาน การฟอกเงินแผนการลงทุน และสินทรัพย์ที่ถูกขโมย โดยมุ่งเป้าไปที่เหยื่อผู้บริสุทธิ์หลายล้านคนในกระบวนการ สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา สมรังสี โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าร่วมกันปลดปล่อยกัมพูชาจากตระกูลฮุน สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที รัฐบาลอิสระกัมพูชา ช่วยกัมพูชาได้อย่างไรในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบ นาฬิกา ร่วมกันปลดปล่อยกัมพูชาจากตระกูลฮุน แฮชแท็ก รัฐบาลกัมพูชาอิสระ ยี่สิบสาม ตุลาคม ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นายสมรังสีได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า รัฐบาลอิสระของกัมพูชา ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม จะสนับสนุนการลงสมัครของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ ในฐานะผู้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ หากทำลายกลุ่มอาชญากรรมข้ามพรมแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครือข่ายอาชญากรรมนี้มีกิจกรรมที่แข็งแกร่งที่สุดตามแนวชายแดนเขมรไทย ภายใต้การคุ้มครองของรัฐบาลพนมเปญ การเจาะข้อมูลเครือข่ายอาชญากรรม เป็นเหตุผลหลักของความขัดแย้ง ระหว่างกัมพูชาและประเทศไทย
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่ ร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด